ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายแขนแล้วก็ทรวงอกนะครับจะมีวิธีการบริหารทั้งหมดสี่ท่านะครับท่าแรกนะครับจะนั่งก็ได้หรือยืนก็ได้นะครับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ แล้วก็หายใจเข้ายกแขนขึ้นสูดเข้าลึกๆเลยครับสูดเข้าลึกๆมาจมูก ออกยาวๆเอาแขนลง สูดเข้าลึกๆครับยกแขนขึ้น หายใจออกเอาแขนลง หายใจเข้ายกแขนขึ้น ออกเอาแขนลง ไหนคนไข้ลองทำต่อไปสักสองครั้งครับ ดีมากครับขออีกทีครับสูดเข้าลึกๆด้วย ออกเอาแขนลง โอเคสมมติว่าครบสิบครั้งนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับจะเพิ่มอากาศทำให้บริเวณกระดูกซี่โครงด้านข้างเปิดได้มากขึ้นเนาะนะครับวิธีการเอามือเท้าสะเอวด้านด้านข้างเนาะ อีกข้างหนึ่งก็ค่อยๆยกแขนขึ้นหายใจเข้าแล้วเอียงตัวไปฝั่งตรงข้าม อ่าโอเคหายใจออกเอาแขนลง หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกเอาแขนลงคนไข้ลองทำเองสักห้าครั้งครับ โอเคนะครับต่อไปท่าที่สามนะครับจะช่วย ยืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ทำให้กระดูกซี่โครงด้านหลังเปิดขึ้นนะครับวิธีการก็คือเอามือไขว้ด้านหน้าพร้อมกับก้มตัวไปด้านหน้านะครับ นะครับมือไขว้กันแล้วก็หายใจเข้ายกแขนขึ้นแล้วก็กางมือออกเป็นรูปตัว วี เลย นะครับแล้วหายใจออกเอาแขนลงไขว้กันด้านหน้า หายใจเข้ายกแขนขึ้นครับลองทำเอง เนี่ยดีมากครับลองทำสักห้าครั้งครับห้าครั้ง หนึ่งแล้วครับ หายใจเข้าสูดเข้าลึกๆสอง สูดเข้าสูดเข้าลึกๆสาม หายใจออกเอาแขนลง หายใจเข้ายกแขนขึ้น สี่ ลงครับ หายใจออก หายใจเข้ายกแขนขึ้นห้าโอเคสมมติว่าครบสิบครั้งนะครับทีนี้ท่าสุดท้ายนะครับจะทำให้ มี กระดูกซี่โครงด้านด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีการขยายออกนะครับวิธีการเอามือประสานกันท้ายทอยนะครับเสร็จแล้วก็หายใจ ออกนะครับพร้อมกับก้มลงแล้วก็ศอกชิดกันนะครับ แล้วก็หายใจเข้า เงยหน้าขึ้นแล้วก็เปิดศอก สูดเข้าลึกๆเลยแล้วหายใจออกก้มตัวลงก้มศีรษะแล้วก็ ศอกชิดกัน หายใจเข้าสูดเข้าลึกๆเปิด ข้อศอกแล้วก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ คนไข้เราทำต่ออีกสามครั้งครับ หายใจเข้าลึก หายใจออกครับ โอเคนะครับสมมติว่าทำครบสิบครั้งนะครับเวลาถ้าบริหารพวกนี้ให้ทำบ่อยๆนะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับเนาะสักสามรอบครับ